ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปขายสินค้ากันค่ะ ไปที่ขายจองนะคะ ขายลดเพิ่มหนี้ค่ะ ไปที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ขายสดค่ะ กดเพิ่มนะคะ ใส่เลขที่ค่ะ ใส่รหัสลูกค้านะคะ ใส่รหัสสินค้าค่ะ จำนวนนะคะ ใส่ราคาค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ กดบันทึกค่ะ กดบันทึกค่ะ กด โน ค่ะ